ท้าวศรีสุดาจันทร์ ตำแหน่งพระสนมเอกตำแหน่งหนึ่งของกษัตริย์สมัยกรุงศรีอยุธยา ซึ่งมาจากราชวงศ์อู่ทอง และมีอีก3ตำแหน่งได้แก่ ท้าวศรีจุฬาลักษณ์จากราชวงศ์พระร่วง ท้าวอินทรสุเรนจากราชวงศ์สุพรรณภูมิ และท้าวอินทรเทวีจากราชวงศ์ศรีธรรมโศกราช โดยทั้ง4พระสนมล้วนสืบเชื้อสายมาจากเจ้านายที่ปกครองแคว้นเหล่านั้น โดยเจ้าเมืองที่ปกครองอยู่รอบกรุงศรีอยุธยาจะต้องถวายพระธิดาเข้ามาเป็นพระสนม เพื่อแสดงความสวามิภักดิ์ ดังนั้นการมีสนมสี่ทิศนี้ถือเป็นการแสดงพระราชอำนาจเหนือดินแดนสยามทั้งมวลอย่างหนึ่ง และหากพระชายาองค์ใดมีพระประสูติการพระราชโอรสที่จะสืบราชสมบัติ พระชายาองค์นั้นก็จะมีฐานะที่สูงกว่าพระชายาองค์อื่นๆ และจะถูกเรียกว่าแม่หยัวเมือง และแม่หยัวเมืองที่เป็นที่รู้จักที่สุดในประวัติศาสตร์ไทยก็คือท้าวศรีสุดาจันทร์ พระมเหสีในสมเด็จพระชัยราชาธิราช และขุนวรวงศาธิราช งงไหมล่ะครับ ทำไมพระนางถึงมีพระสวามีถึง2คน ใครอยากทราบประวัติที่มาและเรื่องเล่าตำนานต่างๆเกี่ยวกับพระนาง กดลิงก์ด้านบนเลยนะครับ ท้าวศรีสุดาจันทร์พอได้ค้นพบได้ฟังประวัติ ก็มานั่งนึกๆดูว่าเป็นธรรมแล้วหรือเปล่า ที่เราจะประณามเธอว่าเป็นผู้หญิงที่ไม่ดี หากเพียงเพราะเธอต้องทำหน้าที่เพื่อราชวงศ์ของเธอ บางครั้งในหน้าประวัติศาสตร์ เราก็มักจะกล่าวถึงผู้แพ้ว่าเป็นกบฏ แล้วเราก็เชื่อและตั้งข้อรังเกียจตามที่เขาว่ากันมา แต่หากเรามองในทางกลับกัน ท้าวศรีสุดาจันทร์และพระสุริโยทัย ทั้งสองพระนางต่างก็ทำเพื่อราชวงศ์ของตนเอง ฝ่ายหนึ่งเป็นผู้กอบกู้ อีกฝ่ายเป็นผู้รักษา ท้าวศรีสุดาจันทร์จำต้องทำทุกอย่างเพื่อให้ราชวงศ์ของตนเองกลับมาเรืองอำนาจเหมือนเดิม แม้ว่าวิธีที่นางเลือกจะเป็นวิธีที่ไม่ถูกต้องนัก แต่เพื่อให้ไปถึงซึ่งความสำเร็จ มันก็มีแค่ไม่กี่ทางเลือกที่ผู้หญิงคนหนึ่งจะมีได้ แม้จะต้องฆ่าลูกฆ่าสามีเพื่อให้ได้มาก็ต้องยอมแลก แต่อีกนางหนึ่งก็ทำทุกอย่างเพื่อให้ราชวงศ์ของตนเองที่กำลังมีอำนาจเหนือบัลลังก์อยุธยาให้คงอำนาจให้นานที่สุดเช่นกัน เมื่อมีผู้ชนะก็ย่อมมีผู้แพ้เป็นสัจธรรม เมื่อนางหนึ่งชนะ นางหนึ่งก็ต้องกลายเป็นผู้แพ้ และถูกหน้าประวัติศาสตร์ของไทยจารึกว่าเป็นหญิงที่ไม่ดีฆ่าลูกฆ่าผัว คบชู้สู่ชายเพื่อความเป็นใหญ่ และขุนวรวงศาเองก็ไม่ถูกจัดอยู่ในรายชื่อกษัตริย์สมัยกรุงศรีอยุธยา ทั้งๆที่ทำพิธีราชาภิเษกอย่างครบถ้วน แล้วถ้าหากนางทำสำเร็จ แล้วราชวงศ์ของนางกลับมามีอำนาจเหนือบัลลังก์อยุธยา นางจะกลายเป็นวีรสตรีที่เรายกย่องในหน้าประวัติศาสตร์อยู่ทุกวันนี้หรือเปล่าครับ แต่ประเด็นของเราในวันนี้ เพราะอะไรพระนางจึงต้องกอบกู้ราชอำนาจคืนสู่ราชวงศ์อู่ทอง และเกิดอะไรขึ้นกับราชวงศ์อู่ทองกันแน่ วันนี้เราจะไปหาคำตอบกันครับ แต่ก่อนอื่นอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ เป็นที่ทราบกันดีว่าเมื่อครั้งสถาปนากรุงศรีอยุธยาเป็นราชธานีเมื่อปีพุทธศักราช 1893 นั้น อยุธยากำเนิดมาจากการร่วมมือของสองอาณาจักรคือละโว้กับสุพรรณภูมิ มีปฐมกษัตริย์คือสมเด็จพระรามาธิบดีที่1ซึ่งเป็นกษัตริย์เชื้อสายละโว้หรือว่าที่เราเรียกกันว่าราชวงศ์อู่ทองนั่นแหละครับ ซึ่งเป็นราชวงศ์ของท้าวศรีสุดาจันทร์ กรุงศรีอยุธยานั้นมีเมืองที่มีอำนาจลายล้อมมากมาย ทิศตะวันตกติดกับละโว้ที่มีขอมเมืองพระนครหนุนหลัง ตอนใต้มีเพชรบุรีกับนครศรีธรรมราช ตอนเหนือมีสุโขทัยและสุพรรณบุรี สุโขทัย สุพรรณบุรี และนครศรีธรรมราช คือสามรัฐใหญ่ที่มีอำนาจในมือ แต่ก็ไม่มากเท่าละโว้ที่มีอำนาจทางการเมืองที่เข้มแข็งที่สุดในขนาดนั้น ละโว้เป็นรัฐที่ยิ่งใหญ่ต่อเนื่องมาตั้งแต่ยุคทวารวดีที่เรียกตัวเองว่าระวปุระ ซึ่งต่อมาถูกอำนาจทางการเมืองจากขอมพระนครเข้ามาควบคุม และเปลี่ยนแปลงชาวละโว้กลายเป็นชาวขอมที่มีกษัตริย์ขอมเมืองพระนครเป็นเจ้านาย และยังเปลี่ยนชื่อเมืองจากละวปุระมาเป็นละโว้ในสมัยขอมเรืองอำนาจอีกด้วย การร่วมมือกันตั้งกรุงศรีอยุธยานั้น สมเด็จพระรามาธิบดีที่หนึ่งจากละโว้และขุนหลวงพะงั่วน้องเขยจากรัฐสุพรรณภูมิ ในตอนแรกสองรัฐน่าจะมีการตกลงกันว่า ด้วยเมืองละโว้ยิ่งใหญ่กว่า จึงให้เกียรติได้ครองเมืองอยุธยาก่อน ส่วนเมืองสุพรรณบุรีถือเป็นเมืองที่มีอำนาจรองลงมา ก็ให้ขุนหลวงพะงั่วน้องเขยของตนไปครองก่อน เพื่อที่ในภายภาคหน้าเมื่อสิ้นรัชกาลของสมเด็จพระรามาธิบดีที่หนึ่งก็เป็นการครองบัลลังก์ต่อโดยสายสุพรรณภูมิก็คือขุนหลวงพะงั่วนั่นเอง แต่ถึงสุพรรณบุรีจะมีอำนาจน้อยกว่าละโว้ก็จริง แต่สุพรรณบุรีก็พยายามที่จะสร้างความสัมพันธ์ทางเชื้อสายกับสุโขทัยและรัฐอื่นๆ โดยเฉพาะการสร้างสัมพันธไมตรีกับจักรพรรดิจีน จนเหนียวแน่น และอาณาจักรสุโขทัยเอง ในสมัยพ่อขุนรามคำแหง ก็ได้ส่งคณะทูตพร้อมด้วยของพื้นเมือง ถวายเป็นกำนัลแด่จักรพรรดิราชวงศ์หยวนในจีนถึง 14 ครั้ง ส่งผลให้การค้าระหว่างสองอาณาจักรขยายตัว อีกทั้งยังมีการถ่ายทอดความรู้ของจีนมายังไทย โดยช่างจีนได้เข้ามาทำเครื่องปั้นดินเผา จนเป็นที่รู้จักกันในนามเครื่องสังคโลก จนกลายเป็นสินค้าส่งออกสำคัญของอาณาจักรสุโขทัยในเวลาต่อมา แม้ว่าละโว้จะเคยมีความสัมพันธ์อย่างดีกับจีนเช่นกัน แต่จีนก็ยังไม่ไว้วางใจขอมเท่ากับสุพรรณและสุโขทัย เมื่อก่อตั้งกรุงศรีอยุธยาสำเร็จ อำนาจของขอมจากเมืองละโว้ก็เข้ามามีบทบาทในราชสำนัก และปกครองพื้นที่ของคนกลุ่มที่ใช้ภาษาไทยอย่างที่ไม่เคยปรากฏมาก่อน เพราะในชุมชนแถบนี้ส่วนใหญ่ใช้ภาษาไทยในการติดต่อการค้า แต่เมื่อละโว้ปกครองก็ได้นำภาษาและระบบการปกครองแบบขอม รวมถึงศิลปวัฒนธรรมและพิธีกรรมต่างๆ รวมไปถึงคำราชาศัพท์ทั้งหลาย ภาษาขอมจึงกลายเป็นภาษาราชการในช่วงเวลานั้น และหลังจากสมเด็จพระรามาธิบดีที่1เสด็จสวรรคตเมื่อปีพุทธศักราช 1912 ความคุกรุ่นในราชบัลลังก์จึงเริ่มต้นขึ้น เมื่อพระราเมศวรพระราชโอรส ซึ่งครองราชย์อยู่ที่เมืองละโว้ได้เข้ามายึดกรุงศรีอยุธยา และครองราชย์ต่อเป็นกษัตริย์รัชกาลที่2ซึ่งสร้างความไม่พอใจให้กับขุนหลวงพะงั่วเป็นอย่างมาก แต่ท่านก็ไม่ทรงกระโตกกระตากนะครับ ท่านก็เก็บงำและก็เฝ้ามองอยู่ห่างๆ จนเมื่อครบระยะเวลา1ปี ในการครองราชย์ของสมเด็จพระราเมศวร ว่ากันว่าพระองค์ทรงบริหารบ้านเมืองอ่อนหัดและไม่มีประสบการณ์ ขุนหลวงพะงั่วก็ทรงยกทัพมาจากสุพรรณบุรีแบบไม่เอิกกระเลิก ทำทีมาร่วมงานพระศพ แต่เมื่อเสร็จสิ้นงานพระศพแล้วกลับไม่ทรงยกทัพกลับ สมเด็จพระราเมศวรก็พอจะทรงทราบเจตนาของขุนหลวงพะงั่วว่าทรงต้องการอะไร สมเด็จพระราเมศวร ก็ทรงประเมินสถานการณ์ของพระองค์ ว่าทรงมีอำนาจเป็นรอง และหากคิดต่อต้านถึงขั้นรบพุ่งขึ้นมา ก็คงจะเป็นฝ่ายพระองค์เองที่พ่ายแพ้ และอาจจะถึงแก่พระชนชีพได้ จึงทรงตัดสินพระทัยว่าจะถวายราชสมบัติแด่ขุนหลวงพะงั่ว แล้วทรงถอยกลับไปตั้งหลักที่ละโว เมื่อขุนหลวงพะงั่วครองราชย์พระนามว่าพระบรมราชาธิราชที่หนึ่ง ถือเป็นยุคสมัยเริ่มแรกของการขยายความมั่นคงให้กับอาณาจักรกรุงศรีอยุธยา โดยเฉพาะการกำราบหัวเมืองเหนือใต้อำนาจของรัฐสุโขทัย ใน1 ปีหลังจากที่ครองราชบัลลังก์ก็ทรงเสด็จขึ้นไปยึดหัวเมืองเหนือ พระองค์ทำศึกจนถึงวาระสุดท้ายก็เสด็จสวรรคต ส่งผลให้พระเจ้าทองลันพระราชโอรสที่มีพระชนมายุเพียง15 พรรษาขึ้นครองราชย์ต่อมา แต่อยู่ในราชสมบัติได้เพียง7 วันเท่านั้น สมเด็จพระราเมศวรที่รอคอยที่จะยึดอำนาจคืนจากขุนหลวงพะงั่วก็ทรงยกทัพมาจากละโวเข้ายึดกรุงศรีอยุธยาและจับเจ้าทองรันสำเร็จโทษที่วัดโคกด้วยท่อนจันทร์ ถือเป็นการสำเร็จโทษครั้งแรกในประวัติศาสตร์ชาติไทย ท่านใดที่สนใจเรื่องการประหารด้วยท่อนจันทร์สามารถกดที่ลิงก์ด้านบนได้เลยนะครับ พระราเมศวรขึ้นครองราชย์ครั้งที่สองทำให้อำนาจกลับมาเป็นของราชวงศ์อู่ทองอีกครั้งหนึ่ง ซึ่งเป็นการรอคอยที่ยาวนานถึง 18 ปี เพราะในระหว่างที่ท่านอยู่ที่เมืองละโว ท่านก็ทรงดูท่าทีของขุนหลวงพะงั่ว และท่านก็ทรงยอมรับในการบริหารบ้านเมืองของขุนหลวงพะงั่วเช่นกัน และท่านก็ได้ปรับปรุงตัวเพื่อที่จะมาบริหารบ้านเมือง รัชกาลของพระองค์ก็ถือเป็นช่วงหนึ่งที่อยุธยาเจริญรุ่งเรืองมากขึ้นเลยทีเดียวครับ สมเด็จพระราเมศวรทรงครองกรุงศรีอยุธยาได้เพียง 7 ปี ซึ่งถือว่าไม่ยาวนานนัก เมื่อเปรียบเทียบกับเวลาที่ทรงรอคอย และเสด็จสวรรคตในปีพุทธศักราช 1938 โดยพระชนมายุ 56 พรรษา โดยมีพระรามราชาพระราชโอรสทรงขึ้นครองราชย์ต่อ ซึ่งในรัชสมัยของพระองค์ กรุงศรีอยุธยาเป็นปกติสุข มีการเจริญสัมพันธไมตรีกับจักรพรรดิต้าหมิง ตั้งแต่ปีพุทธศักราช 1940 ทำให้อยุธยาเริ่มรับอิทธิพลจากจีนทั้งการค้า การเมือง วัฒนธรรม และกฎหมาย ด้านความมั่นคง ก็โปรดให้ยกทัพไปตีอาณาจักรล้านนาและอาณาจักรสุโขทัย แต่ก็ไม่สำเร็จนะครับ ต่อมาในปีพุทธศักราช 1952 สมเด็จพระยารามพิโรธกับเจ้าเสนาบดีถึงรับสั่งให้จับกุม แต่เจ้าเสนาบดีหนีรอดไปอยู่ฟากปทาคูจาม และได้เข้าร่วมกับสมเด็จพระอินทราชาผู้ครองเมืองสุพรรณบุรี กราบทูลว่าจะเข้ายึดกรุงศรีอยุธยาถวาย โดยความที่เจ้ามหาเสนาบดีนี้ดูแลฝั่งกำลังพลทหารอยู่ แล้วก็ทำสำเร็จจริงๆนะครับ เจ้ามหาเสนาบดีองค์นี้ก็ได้ยึดกรุงศรีอยุธยาแล้วถวายให้เจ้านครอินทร์ที่เดินทางมาถึงกรุงศรีอยุธยาพอดี เมื่อเจ้านครอินทร์ได้ครองบัลลังก์อยุธยา ก็ทำให้ราชวงศ์สุพรรณภูมิกลับขึ้นมาเป็นใหญ่ในบัลลังก์อีกครั้ง ส่วนพระรามราชาธิราชไม่ได้ทรงสำเร็จโทษด้วยท่อนจันทร์นะครับ แต่ได้รับโปรดเกล้าให้ไปครองเมืองปทาคูจามแทน อันเป็นที่อยู่อาศัยของกลุ่มพวกขอมและขอมเมืองพระนครที่ถูกกวาดต้อนมาไว้ การรัฐประหารครั้งที่ 3 ในประวัติศาสตร์กรุงศรีอยุธยานี้ มีผลทำให้ราชวงศ์อู่ทอง สลายตัวได้ไร้บทบาท และหายไปจากหน้าประวัติศาสตร์กรุงศรีอยุธยาอย่างถาวร เจ้านครอินทร์ขึ้นเสวยราชสมบัติในกรุงศรีอยุธยาขณะพระชนมพรรษาได้ 50 ปี ทรงมีพระโอรส 3 พระองค์คือ เจ้าอ้าย เจ้ายี่ และเจ้าสาม พระองค์ทรงครองราชย์ได้เพียง 15 ปีก็เสด็จสวรรคต โดยที่ไม่ได้มอบราชสมบัติให้ผู้ใด เป็นสาเหตุให้พระราชโอรสทั้งสองพระองค์คือ เจ้าอายพญาและเจ้ายี่ภรยาทำสงครามแย่งราชอำนาจและสิ้นพระชนม์ทั้งคู่ ราชสมบัติจึงตกเป็นของเจ้าสามพญาผู้น้อง ขึ้นครองราชย์และทรงพระนามว่า สมเด็จพระบรมราชาธิราชที่สอง หลังจากนั้นพระองค์ก็ยกทัพไปตีกรุงนครธมเพื่อล้มล้างอำนาจทางการเมืองของขอมให้หมดสิ้นไป หลังจากล้อมนครธมถึง 7 เดือนก็สามารถยึดได้สำเร็จเมื่อปีพุทธศักราช 1974 นับเป็นการสิ้นอำนาจอย่างสิ้นเชิงของอาณาจักรอันยิ่งใหญ่ที่เคยรุ่งโรจน์มานานนับพันปี การหมดสิ้นอำนาจทางการเมืองของขอมในครั้งนี้ทำให้ผู้หนุนหลังราชวงศ์อู่ทองก็หมดสิ้นไปด้วย ผลที่ตามมาก็คือ เมืองละโว้ถูกอยุธยาผนวกเข้าเป็นส่วนหนึ่ง และเปลี่ยนชื่อเป็นเมืองลพบุรีมาตั้งแต่บัดนั้นเป็นต้นมาทำให้ราชวงศ์อู่ทอง ซึ่งมีเมืองพระนครหนุนหลัง ต้องหมดอำนาจลงอย่างสิ้นเชิง เพราะไม่มีกษัตริย์ในเชื้อสายราชวงศ์อู่ทอง เข้ามามีอำนาจในกรุงศรีอยุธยาอีกต่อไป ทั้งนี้ผู้สืบเชื้อสายในราชวงศ์อู่ทองก็ไม่ได้รับโทษทัณฑ์หรือถูกประหารล้างโคตรหลังการสูญเสียอำนาจแต่อย่างใด ทั้งยังได้รับการยกย่องให้เป็นตระกูลที่ศักดิ์สิทธิ์และได้รับการเลี้ยงดูอย่างดีและทำหน้าที่เกี่ยวกับพิธีกรรมในราชสำนักแต่ไม่มีกำลังอำนาจในการขึ้นมาปกครองใดๆ และสตรีจากราชวงศ์นี้ก็รับราชการเป็นพระสนมในพระมหากษัตริย์ในตำแหน่งท้าวศรีสุดาจันทร์ซึ่งเป็นหนึ่งในสนมเอกสี่ทิศของพระเจ้าแผ่นดินกรุงศรีอยุธยาอันเป็นสัญลักษณ์แห่งอำนาจที่ว่าพระมหากษัตริย์ทรงมีพระราชอำนาจปกแผ่ไปยังทิศทั้งสี่อีกด้วย แต่ราชวงศ์นี้ก็ยังรอคอยที่จะนำเอาอำนาจของพวกตนหวนคืนกลับมาเหนือบัลลังก์ที่บรรพบุรุษก่อตั้งขึ้นมา และก็ได้เกิดเหตุการณ์สำคัญขึ้นในรัชกาลสมเด็จพระชัยราชาธิราชได้มีสตรีจากราชวงศ์ละโว้นางหนึ่งได้เข้ารับราชการเป็นพระมเหสีฝ่ายซ้ายในตำแหน่งแม่หยัวศรีสุดาจันทร์ซึ่งโชคก็เข้าข้างพระนางนะครับจากการประสูติการพระราชโอรสคือพระยอดฟ้าทำให้พระนางมีฐานะที่สูงส่งกว่าพระชายาอีก3องค์ สมเด็จพระชัยราชาธิราชทรงประชวรและสวรรคตหลังจากเสด็จกลับจากราชการสงครามจึงได้มีการยกพระยอดฟ้าผู้เป็นพระโอรสครองราชย์ต่อมาในปีพุทธศักราช 2089 โดยมีแม่หยัวศรีสุดาจันทร์เป็นผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์ถือเป็นผู้หญิงเพียงคนเดียวในประวัติศาสตร์ที่ว่าราชการแผ่นดินเช่นเดียวกับพระมหากษัตริย์ หลังจากการสิ้นพระชนม์ของพระสวามีพระนางก็ลอบสังวาสกับพันบุตรศรีเทพซึ่งเป็นทั้งญาติจากราชวงศ์อู่ทองและข้าหลวงเดิมอันถือเป็นเรื่องผิดกฎมนเทียนบานด้วยการห้ามมีสามีใหม่ แต่ด้วยความที่พระนางต้องการแสวงหาพระราชอำนาจที่จะคุ้มครองบัลลังก์และทรงเห็นว่ากลุ่มของพันบุตรศรีเทพอาจจะเหมาะควรเพื่อการลูกแก่อำนาจซึ่งเป็นเชื้อเครือเดียวกัน มีการสันนิษฐานเกี่ยวกับพระราชกำเนิดของท้าวศรีสุดาจันทร์ว่าสืบเชื้อสายมาจากสมเด็จพระเจ้ารามราชาที่เสียราชสมบัติและถูกส่งไปอยู่ที่เมืองปทาคูจาม จดหมายเหตุวันวลิตที่ให้ข้อมูลเกี่ยวกับขุนวรวงศาที่เดิมเป็นพนักงานเฝ้าหอพระมาก่อนว่าเป็นหมอผีมีหน้าที่อ่านแปลหนังสือพงศาวดารของต่างประเทศให้แก่พระเจ้าอยู่หัวแสดงให้เห็นว่าขุนวรวงศาธิราชและท้าวศรีสุดาจันทร์ที่มีศักดิ์เป็นญาติไม่ได้มาจากตระกูลชั้นต่ำแต่อย่างใดแต่เป็นระดับผู้รู้และอยู่ในฐานะระดับปุโรหิตที่มีหน้าที่เกี่ยวกับพระราชพิธีในราชสำนัก นอกจากนี้ขุนวรวงศามีน้องชายชื่อนายจันบ้านมหาโลกซึ่งเป็นหมู่บ้านขอมดังนั้นตระกูลของเขาอาจมีความสัมพันธ์กับเมืองพระนครด้วย เอกสารโปรตุเกสได้กล่าวถึงนายจันว่าเป็นช่างเหล็ก ซึ่งเทคโนโลยีในการผลิตเครื่องมือเหล็กในสมัยนั้น ไม่ใช่ของที่ใครก็ทำได้ง่ายๆ ใช้ผู้ชำนาญและสั่งสมประสบการณ์เป็นเวลานาน จึงยืนยันได้ว่าตระกูลของนายจันไม่ใช่ตระกูลชั้นต่ำแต่อย่างใด แม่หยัวกับขุนวรวงศาก็อาจเป็นฮีโร่ในมุมมองของคนจากราชวงศ์อู่ทองก็ได้ ที่พยายามที่จะเอาอำนาจกลับมาสู่ราชวงศ์ของตนเอง แต่ด้วยความที่ราชวงศ์อู่ทองเสียอำนาจในอยุธยาไปนานแล้ว จึงไม่มีพลังมากพอที่จะฟื้นฟูอำนาจกลับคืนมาอย่างสมบูรณ์ จึงนำไปสู่การถูกยึดอำนาจในเวลาต่อมา และในการที่จะยกขุนวรวงศาให้เป็นพ่ออยู่หัวนั้น พระนางทรงอ้างว่าพยอดฟ้าทรงพระเยาว์มาก ทั้งหัวเมืองเหนือก็ไม่เป็นปกติ จึงปรึกษากับขุนนางให้ตั้งขุนวรวงศาธิราชให้ว่าราชการแผ่นดิน จนกระทั่งพยอดฟ้าทรงเจริญพระชนมพรรษา เหล่าขุนนางก็เห็นชอบด้วย และเมื่อขุนวรวงศาธิราชได้ขึ้นครองราชย์อย่างเนียนๆ จึงได้นำเอาพยอดฟ้าไปสำเร็จโทษที่วัดโคกพญาด้วยท่อนจันทร์ อย่างไรก็ตามในช่วงเวลานี้พงศาวดารพม่ากับจดนามผู้ครองราชย์ว่าพระอัครมเหสี ซึ่งก็คือตัวท้าวศรีสุดาจันทร์นั่นเองครับ แต่ท้ายที่สุดการฟื้นคืนอำนาจของพระนางก็สิ้นสุดลง โดยกลุ่มขุนนางใหญ่ที่ไม่เห็นด้วยกับการครองราชย์นั้นนำโดยขุนพิเรนทรเทพ ต่อมาก็คือสมเด็จพระมหาธรรมราชา พระบิดาของสมเด็จพระนเรศวรมหาราชนั่นเองครับ ได้ร่วมกันวางแผนจับและสังหารขุนวรวงศาธิราช กับพระนางแม่อยู่หัวศรีสุดาจันทร์ พร้อมด้วยบุตรขนาดเดินทางไปคล้องช้าง แล้วนำศพไปเสียบประจานที่วัดแรง ถือเป็นที่สิ้นสุดของการเกือบกลับมามีอำนาจได้ของราชวงศ์อู่ทอง แต่ถ้ามองเจตนาลึกๆและแรงกดดันลึกๆภายในของท้าวศรีสุดาจันทร์จะเห็นได้เลยว่าท้าวศรีสุดาจันทร์นั้นโดนแรงกดดันมากๆจากพระมาตามหายิกาเจ้าเพราะราชวงศ์ของตนเป็นผู้ก่อตั้งกรุงศรีอยุธยาแล้วโดนยึดไปโดยราชวงศ์สุพรรณภูมิแล้วเหลือตนเพียงบุคคลเดียวที่สามารถกู้คืนอำนาจกลับคืนให้ราชวงศ์ของตนได้ ท้าวศรีสุดาจันทร์คือผู้หญิงคนหนึ่งที่ทำศึกสงครามเพื่อแย่งชิงอำนาจให้กลับมาสู่ราชวงศ์อู่ทองและรวมอำนาจการปกครองกรุงศรีอยุธยามาทั้งชีวิต จริงๆแล้วควรยกย่องท้าวศรีสุดาจันทร์ในด้านนี้ด้วยนะครับว่าเป็นสตรีที่เก่งคนหนึ่งเลยส่วนพระสุริโยทัยก็เป็นวีรสตรีที่น่ายกย่องมากๆอยู่แล้วเพราะบทบาทของผู้หญิงสมัยอยุธยาคือช้างเท้าหลังแต่ท้าวศรีสุดาจันทร์ถึงขนาดเคยว่าราชการมาแล้วในขณะที่อัครมเหสีองค์อื่นๆไม่ได้ทำแบบนี้แสดงว่าท้าวศรีสุดาจันทร์เป็นผู้หญิงที่เก่งเด็ดเดี่ยวทำให้ผู้ชายเคารพและเชื่อฟังเธอได้ ท้าวศรีสุดาจันทร์เป็นหญิงที่รักตระกูลทำเพื่อตระกูลของตนอย่างราชวงศ์อู่ทอง ซึ่งต่างจากหญิงอื่นที่ทำเพื่อสามีเพื่อลูก นี่แหละครับรักที่เสียสละได้เพื่อตระกูลของตนเอง ทุกวันนี้ขุนวรวงศาก็ไม่มีรายนามในรายชื่อลำดับกษัตริย์กรุงศรีอยุธยา เพราะประวัติศาสตร์ได้ตราหน้าว่า ทั้งคู่คือหญิงโฉดชายชั่วที่เป็นเพียงกบฏในหน้าหนึ่งของประวัติศาสตร์ไทยเท่านั้นเอง และเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรบ้างครับ คอมเมนต์มาแลกเปลี่ยนกันบ้างนะครับ นี่แหละครับ เหตุผลที่ทำให้ท้าวศรีสุดาจันทร์ถูกตราหน้าว่าเป็นผู้หญิงที่ฉาวโฉ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ชาติไทย นี่แหละครับลำดับเหตุการณ์มูลเหตุว่าทำไมพระนางถึงต้องลุกขึ้นมาเรียกร้องสิทธิเหนือบัลลังก์ของตนเองในราชวงศ์อู่ทอง ถ้าชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจ แล้วก็กด Subscribe ด้วยนะครับ ส่วนท่านใดที่มีข้อมูลที่เป็นประโยชน์ก็อย่าลืมคอมเมนต์มาแลกเปลี่ยนกันนะครับสำหรับวันนี้ผมขอลาไปก่อน สวัสดีครับ